ครับวันนี้ครับไปดูงานแต่งของในเซิร์ฟ เราเรียน ส่งมาเลย ส่งมานี่ action action ไอ้นู่นก็อัดโอ้ ก็ เป็นงานแต่งหน้าโบถ่าย screenshot ดูโอ้ ถ่ายรูปหน่อยสิ โอ้ดู
อันเดียวที่เดียวลง
ถ้า IP นะครับใครอยากเข้าก็นะครับ ก่อนนี้ครับ เดี๋ยวใส่ใต้คลิปแล้วกันเนาะ เฮ้ยพูดแต่วัง เดี๋ยวผมจะใส่ปกคลิปนะผม ครับก็ มันไม่มีอะไรมากครับก็ขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวกัน อันนี้เป็นการเล่นๆนะครับผม <laughs> กับระหว่างเลกกี้นะครับกับ สกัดเกม จบก็บ๊ายบาย